ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามากับช่องครูทศนะครับ วันนี้เราจะมาแต่งกิ่งพุทรานะครับพุทราจัมโบ้ หลังจากที่เรามาแต่งในบางส่วนแล้ว นะครับสิ่งทางโน้นก็จะแต่งเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านโน้น แต่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะแต่งกิ่งเล็กให้ขึ้นสูงจากพื้นดิน นะครับ ให้ขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณ 1 เมตรนะครับ สำหรับต้นนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ ยังไม่ได้แต่งกิ่ง นะครับจะสังเกตว่าตัดหญ้าแล้วแต่ว่ามันยังไม่ละเอียดยังไม่สวยงามเราก็ต้องมาแต่งเพิ่มนะครับ ในการตัดครั้งก่อนนะครับ เราก็ตัดแต่กิ่งมันจะเหลืออยู่ 4 กิ่งนะครับ 4 กิ่ง 1 2 3 4 เหลือ 4 เราก็จะทำให้เหลือ 3 นะครับ โดยการตัดออก ก็เลือกกิ่งที่มันไม่สวยนะครับออก เพราะว่าถ้าเหลือไว้เยอะ ก็จะไป เร่งลำต้นมากเกินไป ก็จะไม่เป็นการเร่งหมากนะครับ เราก็จะดังนั้นเราก็จะตัดกิ่งนี้ออกเพราะมันหักแล้วนะครับ ที่แรกก็เผื่อไว้4เผื่อลมพายุมานะครับ ปีก่อน ฝนตกมา จาก ที่แรกเหลือไว้3ลม พายุมาพัด ก็ เหลือ2เหลือ1บางต้นไม่เหลือสักต้นก็มีนะครับ เจอลมพายุปีนี้ก็เลยว่า ให้เหลือไว้4ก่อนนะครับจ้างคนงานมาตัด อันนี้เราก็ตัดก่อนนะครับเก็บไว้ นี้เราก็มาทำความสะอาดด้านล่างนะครับทำความสะอาดด้านล่าง ใช้พลานะครับพอเราก็จะมีพลา เราเนี่ยนะครับ พวก หญ้านะครับ ทำความสะอาดออกแล้วทีนี้กิ่งพวกนี้นะครับ ก็ให้สูงมา1 เมตร ตัวนั้นที่เราจะเอา เราก็เหลือไว้ นะครับตัวนี้ไม่เอาก็ ใช้พลานะครับ ฟันออกเลยง่ายๆมีพลาฟันออกเลย ทีนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับ ทีนี้มาดูกิ่งข้างบนนะครับ กิ่งข้างบนที่เราจะเอา มาดูต้นนี้ กิ่งข้างนี้ก็ได้นะครับ พวกนี้ที่เป็นกิ่งเล็กๆอย่างนี้เราก็ตัดแต่งออกนะครับ เพื่อให้ข้างล่างมันโล่งนะครับ สูงประมาณ1 เมตรนะครับอย่างนี้ไว้ ขึ้นมาเลยนะครับ พวกเศษหญ้าเราก็ออกจากโคนต้นนะเพราะว่า มันจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อรามานะครับ ความสะอาด ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการแต่ง
ต้นต้นต่อไปไหม
กิ่ง
เอาอีกสักต้นหน่อยพ่อตัวอย่าง
เอาอีกสักต้นนะครับ
ต้นนั้นได้ไหม
ต้นนี้ก็ได้นะครับ
ต้นนั้น
เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ทำความสะอาดด้านล่างก่อนนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่สะอาดแล้วก็ มีสพามา
จอบไม่ดี
ถางออกเพิ่มนะครับ พวกกิ่งเล็กพวกอะไรเราก็ถางออก นะครับ แต่ก่อนมันก็มีเป็น10นะครับ มีเป็น10กิ่ง ประมาณ10 20เขาก็ตัดออกนะครับตัดออกตัดออกแล้วเขาก็แตะ ให้เหลืออยู่4ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือก เราจะเอากิ่งไหน ไว้กิ่งไหนออกนะครับ
โน่นกิ่งโน่น หรือว่าจะเอาไว้เลยบ่ เสียดาย
ผมว่าเสียดาย
ไม่เสียดายก็เอา
กิ่งนี้ก็ได้นะครับ กิ่งนี้
มันติดกันบ่
มันก็จะไปทางเดียวกันเอากิ่งนี้ออกนะครับ เอามาปลดก่อนนะครับปลดเชือกก่อน เชือก
ก็มัดเชือกไว้นะคะ ก่อนหน้านี้มัดเชือกไว้แล้ว ปลดเชือก
โน้มไว้ครับ เวลาเรา
โน้มกิ่ง โน้มกิ่งเวลาห่อ
มาห่อ
จะได้ห่อง่าย ให้ต่ำๆนะคะ
ครับ เวลามาห่อเราก็จะ ได้ ทิ้งเลยนะครับ นี่เราก็แต่ง กิ่งเลยนะครับแต่งกิ่งข้างล่าง ใช้พระเจาะเลยนะครับ ง่ายๆนะครับขึ้นมา ทีนี้ก็จะออกเป็นด้านโน้น ตัวนี้ กรรไกรก็ได้นะครับกรรไกรตัดกิ่งแต่งกิ่ง ตัวนี้ก็มัน ประมาณนี้นะครับ
โล่งแล้วนะคะ
จะโล่ง แต่งออกให้สวย แล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดอีกรอบนะครับ นี้ ก็เสร็จนะครับ
พอยังพอยัง
โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับ การแต่งกิ่งพุทรานะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ